โหห่างหายเป็น 10 ปีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยโอ้พลังคน LA ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมมาคิดว่าแบบผมคิดว่าข้างล่างจะแผ่วแล้วยังไม่แผ่วนะครับ มาตลอดพีคมากนะครับ คือถ้าเป็นแบบสเตอริโอนี่คือเกิน 12 แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนนะครับมาด้วยใจนะครับ แล้วก็ส่งพลังขึ้นมาบนเวทีเนี่ยผมแบบกะเตรียมเพลงมาแค่นี้เนี่ยแบบไม่ได้ต้องยัดเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทุกคนมาให้กำลังใจมอสแล้วก็มาสนุกกันขนาดนี้นะครับโอ้โหตอนแรกนี่มาแบบ มีข่าวแบบว่าโอ้พี่มอสมาจะไหวหรือเปล่าโอ้โหดูสิครับไหวหรือเปล่าดูภาพเอาเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับถ้ามีโอกาสหน้านะครับจะมาอีกนะครับก็ฝากความประทับใจไว้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ผ่านเสียงเพลงขอบคุณชาวเอจริงๆเลยครับ ที่มาเล่นโหจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง9เมืองนะครับมันต่างกันหมดเลยนะครับก็คนก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สถานที่ก็ไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือผมชอบทุกที่นะครับคือจะบอกว่าชอบที่เดียวคงไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือชอบทุกที่แล้วก็มันก็มีอารมณ์ต่างๆนะครับแต่ว่าทุกอารมณ์เนี่ยผมรับไว้หมด ผมรู้สึก happy แล้ว ก็มีความสุขที่ได้มานะครับถามว่าเหนื่อยไหมผมบอกเลยว่าไม่เหนื่อยนะครับถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคต่างๆ เครื่องบิน flight cancel นะครับกระเป๋าหายหรืออะไรต่างๆนอนน้อยหรืออะไร ผมสู้เต็มที่ครับผมเพื่อแฟนคลับมอสปฏิภาณที่อเมริกาครับ ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับคนลาวคนเมียนคนม้งคนเวียดนามคนกัมพูชานะครับแล้วก็แฟนคลับที่ เป็นเชื้อสายไทยนะครับแล้วก็มาเกิดที่นี่นะครับต้องขอบคุณมากๆที่ให้การ support นะครับ แล้วก็ดูแลมอสนะครับส่งของขวัญ มาซื้อตั๋วขับรถมาแบบไกลๆนะครับเพื่อมาดูคอนเสิร์ตมอสโอ้อันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับที่แบบตัวยงสำหรับมอสเลยครับก็คงจะฝากไว้ตรงนี้นะครับว่า เราจะมีความสัมพันธ์กันแบบ ที่แน่นแฟ้นอย่างนี้ตลอดไปนะครับก็ยังไงติดตามผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นละครเพลงหรืออะไรก็ตามนะครับติดตามมอสด้วยใน IG ก็ได้นะครับ IG Instagram มอสปฏิภาณครับ หากว่าฉันมีไม้วิเศษเสกอะไรได้เอง อยากจะขอเสกของที่มี เป็นอะไรที่ดีให้เธอ เสกให้ผมเป็นรถสปอร์ตเสกปิ่นโตให้เป็นเครื่องบิน เสกใบไม้ให้บินเป็นเรือแล่นไป